สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์มนักชิวนะครับผม
อุตส่าห์เราได้มาเนาะเรามีของมาฝากนักชิวด้วย นี่มาดู เช่นเคยนะครับนี่ของฝากไม่ได้ไม่เสียหาย
เดี๋ยวบ่ได้งู
เฮ้ยเฮ้ย
คำเตือนคลิปนี้อาจมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมอาจส่งผลให้รับความบาดเจ็บเกี่ยวกับการแต่งรถผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองของท่านด้วยนะครับเจ้าเกิน
โอเคครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะวันนี้ผมก็เนี่ยเห็นไหมคุณไหมทุกคนว่า รอบๆวันนี้นะครับผมก็จะมาพาทุกคนมาบุกบ้านอาร์มนักชิวนี่มาดู เป็นไงมาถึงอุดรแล้วอ่ะ เนี่ยที่แรกว่าจะเอาแบบของเผือกมาเสิร์ฟ แต่ว่ามันมีทริปเว้ยวันนี้ทริปMC เนาะอยู่ที่อุดรก็เลยแบบมาบ้านนักชิวด้วยไม่
โอเคครับสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาร์มนักชิวนะครับผม
ไม่ใช่ โอเค
ยึดช่องแล้วยึดช่อง
อุตส่าห์เราได้มาเนาะเรามีของมาฝากนักชิวด้วย นี่มาดู
ยังเนาะวันนี้
นี่เราโอเค อย่างเงี้ยโอเคเลย ก็เช่นเคยนะครับนี่ของฝากน่าจะรู้ๆนะ เอาเปิดเบื้องเนาะ
เฮ้ยเฮ้ย
เลยมาปล่อยงูจงอางนะ
ดีมาขยาวด้วยมาขยาวด้วย
เฮ้ยเขย่ามาได้ไม่เสียหาย
เดี๋ยวบ่ได้งู
เอา
เปิดดูเปิดดู
ว้า
เปิดดู
ถอดตา
เอาแม่ เอาต้องเป็นตัวประกันให้ด้วยเนี่ย
เฮ้ย
เอาเปิด
เปิดเลย
เนี่ยมาดูใกล้
ครับเดี๋ยวเราจะมาดูครับเอาละครับก่อนที่จะเข้ามาเปิดเราจะเสกน้ำมนต์คาถาก่อนนะครับผมว่าด้านในคืออะไร เฮ้ย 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 เฮ้ยเกือบตกใจแล้วครับแต่ว่าไม่ตก้ใจนะ
โอ แกล้งอันนี้
เอาวะเอาไหมเอาไหมเอาไหม
เนี่ย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาไหมเอาไหม
มาแล้วนี่เป็นยังไง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวไป
โอเคครับวันนี้ผมก็มีของมาฝากให้ชื่อด้วยอุตส่าห์ได้มาเนาะนี่
เฮ้ยทุกคนครับ ผมได้เคลือบเงาหรือเปล่า
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยกับแกกับแกเฮ้ยกับแกกับแก
ผ่าน
ผ่านวะ
โอเคได้เนี่ย เหมือนไหม
เคลือบเงาครับดูดิ
โอเควันนี้เราก็มีเคลือบเงามาฝากเช่นเคยนะครับ
อู้ ขนกิ้ง ดูครับอันเก่าใส่ยังบ่เบิดเด้เนาะ
นานเนาะ
อันเก่าอยู่นี่
ได้เยอะด้วย
ยังเบิด
ใช้ยังไม่หมดครับอันเก่าก็ยังใช้หมดนะเพราะว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยล้างรถ
ใช่รถไม่ต้องล้างครับเคลือบได้เลยเนี่ยสนใจสั่งได้นะครับทักเฟซมาเลยนี่
เอ๊ะสติกเกอร์ใหม่ครับ
ใช่สวยไหม
ของผมก็สั่งมาใหม่นะแต่ว่ายังมาไม่ถึง เดี๋ยวเราจะส่งไปให้ทีหลังถ้ามาไม่ทันนะ ดีก็คือเคลือบเงาเนี่ยเราจะได้ใช้คืนนี้เลยเราจะเอารถเอารถลงประกวดนะครับนี่กับคันนี้นะครับมาบักทองเผือกนะ
ทรงเชงใช่ไหม110เนี่ยคันเนี้ย เดี๋ยวเรามาดูรถเราก่อนนี่รถเราก็เตรียมมาพอสมควรนะมาดู เนี่ยทุกคนที่แบบติดตามก็น่าจะรู้แล้วว่าผมอัปเดตอะไรบ้างดูชุดหน้าเป็นดำ แล้วก็ไล่มิเนียมนะก็คือตอนมารถล้มเลยเว้ยเพราะว่าเรายึดไม่ดีเนาะใช่เดี๋ยวเราไปดูรถนักชิวดีกว่า
เอาของข่อย
เดี๋ยวลองมันทดสอบได้ไหม
โอ้สีไหมตัวนี้
เตี้ยก็ว่า
เซ็ตยางเนี่ย
ฮะ
เซ็ตล้อดำเด้
บัว
เอาจะมาเสียเฟียมเงาขึ้นกันตัวนี้
นี่นะครับ
มันจะเป็นมันๆเด้ ไหนได้โฟมเหลืองๆอ่ะ ไอ้ฟองน้ำไหม
เปิดจังซี่เปิดจังซี่เบิ่งก็มันอีกกระเด็น
เปิดจังเลย เบิ้งมันใส่ใจ
เปิดคือแชมพูอ่ะ
ก็เฮ้ย
อย่างพาย
ขาเส้นรถตัว ใส่เป็นมั้เนี่ย
บัว
แล้วก็ใส่หัวเลย
เดี๋ยวจมคาถาก่อน
โอ้หนาเนียนขึ้นเลยวะ
ตัวนี้จะเป็นเคลือบยางดำนะครับนี่เช็ดเบาะเช็ดล้อเนาะ
นี่นะครับนี่นะ
ไอ้เปอร์เซ็นต์บอกกันบ่เป็นสิเปื่อนเด้
เอา
เนี่ยบอดำบอดำ
ต้องติวหน่อยนะครับลูกพี่กลุ่มผมต้องติวหน่อยนิดนึงนะ
เป็น
เออว่ะ ยอดว่ะเฮ้ย
คนละเครื่องใช่ไหม
โอ้โห ต่างกันเลยครับ ดูเลยครับ สุดยอดจริงๆครับ สนใจสั่งซื้อได้เลยนะครับ
สนใจสั่งได้นะครับ ลื่นด้วยพี่ ลื่นปื้ดเลย
ไม่ต้องล่องจ้ะ
เอา ลื่นเลย ชิบหาย ลื่นจริงด้วย
มันลื่นเวลาไปอยู่กับแฟนเราใช้ตัวนี้แล้วอ่ะ
เคลือบเงาเลยครับ
ฮะ
เคลือบเงาเลย
เคลือบเงาอะไรวะ
เคลือบยางดำเคลือบยางดำนี่มีบอกอยู่
เคลือบยางดำ ครับเคลือบยางดำดาร์กไอของดาร์กไอนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่เฟซ
เนี่ย ใช่เคลือบยางเคลือบหนัง
อาร์มนักคิว
เชื่อไม่สกุลครับ เฮ้ยไม่ใช่อันนี้ก็เคลือบหนังได้ด้วยแล้วก็เคลือบภายในอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนี่มันคัดเฟรมอะไรวะครับเนี่ย
บ่ได้ไอ้มันเหนียว
โอ้คนละอัน
ญี่ปุ่นมันจะเกาะ
ใช่
เนี่ยมันยุ่งก็คัดเทมเลย
บ่ได้เลย
ก็คัดแล้วดิ
แต่มันก็เนื้อนาเด้ มันจะบลื่น คัดเราอะ
คัดแล้วเรียบร้อย
ฝุ่นก็ดีแล้ว
แมน ต่อไป เอาสามารถแกะ
คัดอันเรียบร้อยพุ่นเนาะไม่ได้
แกะอย่างเดียว
อันนี้คือรถนักคิวนะ
คัดลอย
เนี่ยมันจะเลื่อนๆอันนี้เคลือบตัวเลยนี่ ก็ประมาณนี้รถนักคิวก็ไม่ได้อัปเดตอะไรเนาะ
เลยไม่กินยานะครับ
ค่าน้ำขาว ค่าน้ำขาว
ถ้าน้ำขาวนะฮะ
ตาสามารถบิน
กินได้ดีป่ะ
ซักตาย
ไม่ได้หรอก
เอา
คือบ่
กูว่ายีเป็นไปตามแผนไหม บ่ต้องกินไหมมึงทำทานแบบจัดสากทำทานหรอแบบมึงซักลงหันน่ะ
ว่า
มันเป็นดีนี่เอาทำท่ากินไหมว่าได้กินนี่เลย
เนี่ยดำปิดเลย
โอ้สุดยอดครับสุดยอด ใช้จริงไม่ได้โม้ เฮ้ย อันนี้ของจริง ไม่ได้ของจริง เว้ย
แล้วสากว่าเนี่ย
บัว
ต้องปิดไว้น้ำมือสีดิ
ผู้เฒ่าเลยหัวใจไหวสวย
เลือดถอแล้วไอ้ปวดโลก
หาหนึ่งปิดนี้ ปิดไว้น้ำมือสี
พี่หนวดสั่น
แม่มขึ้นนอนโอ้ไม่คือดีว่ะ
พี่หนวด
เอาน้ำยาไหม
น้ำยาโฆษณาแม่
สามารถ
เนี่ย
ไอ้คัดย่างเดียวได้เนี่ย เฮ้ยยัง มันสูดได้อีก โอ้ย กูตัวตลกได้
มาเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวน้ำยานะครับผม
สีเลย
เฮ้ย
โอ้ยอันนี้บ่แม่นแล้วนี่เบิ่งส่งเนี่ย
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
เอาเนื้อขัดมาเนี่ยสามารถเอาจัดการเดี๋ยวเราจะมาดูการขัดนะครับผมกับชุดสีนะครับ
มันดูก่อน
อัน
เนี่ยผ้าไมโคร
นี้คือการรีวิวโดยตรง
นุ่มๆ
อ๋อ
บ่ได้ใส่คักรถไฟนี่ดำปานเนี่ย
ใช้ทางหนาบ่
อ๋อมันมีอีกอยู่
นี่จังไหนเนี่ยมีอย่างเดียว
อยู่ร้านค้าเลย
ครับขอโทษ
เขาเสื้อผ้าเขาเสื้อผ้า
อ๋อดีมจัดการด้วยเดี๋ยวนี่เราจะมาทดลองดูครับอันนี้คือชุดสีเก่านะครับ
เก่ามากเลย
สีขาว
ชึก
เนี่ยไม่ชึกพร้อม
ดิบดิบ มือเลี้ยงผ้าไปคัดมือเลี้ยงนะ
อ๋อถั่ว
ซ้อมไว้
พ่อ
แอดติงด้วยแอดติงด้วย ป้าจริงๆไหม
ปาดโถ คือมาเหลี่ยมแท้
นี่ครับก็จะประมาณนี้นะครับ คลิปนี้เราก็แบบ
คัดเพื่อนเนี่ยคัดไอ้เพื่อนไอ้รูปดีๆด้วยนะ เลี้ยงถ้าไปคัดนะ
เยี่ยม
เหลี่ยมโพด
เยี่ยมมากครับ เยี่ยมสนุก เกอร์ เช็ดลงไป รถบลัง ซึ่งรอสันมีแต่ขาดขี้จม
อืม
ยังง่าย
ทุกคนครับศึกนี้ก็จะเป็นแบบเราไม่ได้เอา110มาแข่งกันแล้วนะเราจะเอา110ไปแข่งกันเอ้ย
เฮ้ย
ไม่
ยังไง
ประกวด
ไม่ได้เอาไปแข่งกันบนถนนแต่ว่าเราจะไปประกวดแต่ว่าดีมซูเปอร์คัพรอชมนะครับผม
ยังไง
นะ
ฮะ
ยังไง
ฝากติดตามด้วยเราจัดให้ชมนะแบบอุ้ย
จังไหน อุ้ยเรียบร้อยเฮ้ยโอ้เคลือบเงา น้ำยา
เรียบร้อย
เอ้ยเตะน้ำตกครับเคลือบเงากันอยู่ครับนี่
ท่าตัวไหนมาเนี่ย
ไม่เกาะน้ำท่าตัวอันคัดนี่
โว้ย
ขัดพิษเด้นั่นคัดเนี่ย
เนี่ยต้องลองตัวนี้แล้วก็เอาน้ำสาดดูนะเนี่ย
ทาหลายๆหลุด
ท่วม
นะครับเราต้องลองดูครับ
น้ำเล่นในรถไปก่อนหน่อยเอา
เราต้องลองดูครับว่าเคลือบเงาแล้ว
ตั้งนานพูดได้ ด้านหน้าด้านหน้าด้านหน้า
เดี๋ยวสามารถมาเซ็ตดูข้างหน้า
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เปียกเหมือนเดิม
โอ้มันเปียก
นี่เห็นว่ามันไม่เกาะครับเห็นไหมมันไหลลงแบบโคตรเร็วเลยนะดูดิมันไม่เกาะ
เอาละที่สมุนละ
มันไม่เกาะครับโอ้โคตรดีเลย คือคลิปนี้มารีวิวน้ำยาโดยตรงครับ
ไม่คลิปนี้เรามาบุกบ้านนางชิวเนี่ย บ้านจะเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยครับก็คือเตรียมขึ้นบ้านใหม่แล้วนะ
4-5 ปีข้างหน้าครับผม รอผู้สนับสนุนใหญ่
พอละ เด็ดครั้งเดียวเลยนะ
แล้วคลิปนี้เราจะได้เชงไหมนี่
เอาลงมาเลยก็ได้ถ้าจะเชงสักรอบเดี๋ยวอีกหน่อยประมาณ
เดี๋ยวเรามาฟัง
บ่าย 2บ่าย 3ตำรวจจะเข้าบ้านละ
นี่เนี่ยดีเด้
งานเขาดีทุกมือพ่อ
มีสุดยังเลยครับเนี่ย
อ๋อใดบ่มีแห้งใดบ่มีแห้ง
กันเอาอ่ะ
บ่มันยันบ่ได้บ่ได้ใช้การสตาร์ทรถแชร์ไปเลย ละใดบ่มีแห้ง
เดือนหมดแล้ว
ท่อ NPP ครับ ท่อ NPP สนใจสั่งได้ที่เฟซผม
ตัวแทนใหญ่ไป ก็คืออยู่บ้านก็มีน้องสั่งเนาะสั่งกับน้องอยู่ ข้างบ้านเลย ตากล้องสมัยก่อนนะ จะแทกดีจังเลย
สามารถไปเต้น เพื่อนเราไปเต้นนะ
ไอ้เล่าแล้วไหม
ขึ้น
โป้งจัดการด้วยเนี่ยลงไปเต้นแบบถ่ายคลิปไม่ติ๊กต็อกไหม
ไปเก็บ
เต้นนันท่าพับขามึงนะ
เลยแพ้แล้วไป
บริการเลยทีมงาน
เออมันจับดีๆเนาะน้ำเนาะ ของดีจริงพี่น้องครับ
เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูสักรอบเลยก็ได้แบบ
ออกตัว
อยากไม่ รอบตัดขู่เฉยๆขู่ไง เดี๋ยวเราจะมารอบตัดขู่รถอยู่บนกระบะนะครับผมไม่เอาลงมาเลยนะเดี๋ยวเราเอาสักรอบ
ใช่ไหม
ผู้เดียวนี่ละ มาจัดฉากกันเลยวะ
ก็ไม่บอกกันก่อนเนาะ
ไปเอา เราโดนขู่แล้วนะเราต้องเสิร์ฟลงแล้วดิ
เขียง เฮ้ยไอ้อาม
อย่าง
เฮ้ยเขียง
สามารถที่เชียงบ่ได้เด้ บ่ได้เด้บ่ได้เด้ คืออันนี้เราก็จะเป็นการเอารถลงมา
ขิงกันครับ
ไม่ได้ขิง เฮ้ยอยู่เดี๋ยวค้างดู
ไอ้ก้อนโจกแก่นี่มันวันนี้เลย นะดำก็มาแล้วนี่
ดำหน้ามาครบ
ไม่รู้นะ
แล้วก็เครื่องก็
เดียว
ก็นะ
นั่นแหละนะครับผมก็
วันนี้เราจะไปลงประกวดไหมทุกคนเนี่ยเรามีคู่เชงแล้วนี่แบบเชงไม่ได้แบบหลังอานนท์นะก็คือแบบลงประกวด ชิงถ้วยเหรอเนี่ย เหมือนกันไหม
ดู
เนี่ยเบิ่งพอด้วยวะ
ด้วยครับ แล้ว
ฮะ เนี่ย
เห็นไหม
เฮ็ดตัว เพลงไหน เพลงไหน
ฮะ
อยู่
บัว แน่นอน
เป็นไง
อ๋อ
คู่เชงนะเนี่ย
อ๋อ
แน่ๆพี่ก็ติดแล้ว สติ๊กเกอร์ไหม
เงาเว็บเลย
พี่ติดสติ๊กเกอร์ยิ่งติดยิ่งเงาพี่
เหยียบตีน
โอ้ไม่เห็น
ต้องสตาร์ท
เงาดี
ดูเสียงแล้ว
จักบาทก็ชุดหนึ่ง ค่ารีวิว
ลองแล้วลองแล้วลองแล้ว
สตาร์ทฟังเสียงแล้ว
นี่ครับรอชมคลิปคู่ประกวดคืนนี้ครับผมเดี๋ยวว่าใครจะได้ถ้วยนะทั้งสองช่องเลยนะครับผมช่องผมแล้วก็ช่องผมนะครับผมก็
นี่แหละเราจะประกวดสองคันนี่เนาะ
เดี๋ยวเราจะไปรอชมกันนะครับก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมายครับเรามาสร้างความสนุกแล้วก็จากช่องดาไอเขาพูดอะไรไปต้นคลิปผมก็ลืมแล้วนะครับ
บุกบ้านนักชิวนะครับนี่บ้านสวนคือแบบวิวโคตรดีอ่ะแบบเบิ้ลรถได้แต่ว่าตำรวจมาเนาะ
ตำรวจเข้าทุกวันครับเนี่ยเส้นนี้เลย แต่ว่าตรงนี้ก็สบายอย่างหนึ่งนะครับผมมันเป็นสวน ด้านหลังนะครับ
กลัวหรอ
กลัวดอกรถเราอยู่บ้านอยู่
ที่จริงบ้านเราก็ไม่ได้ไกลกันเยอะนะครับก็ประมาณ100 โลไกลไหมเนี่ย
ลื่นจัดเลย
บ่ไกลแต่ว่าขามจังหวัดซื้อ
ใกล้ๆมา10 โมงถึงประมาณกี่โมงบ่ายโมงหรือเที่ยงนี่แหละมั้ง เดี๋ยวฟังเสียงกันดีกว่านะ
ปูขึ้นปูขึ้น
มันล้วนๆไปรถอ่ะ ตั้งแต่ไปเสือมา
ครับเราจะมาฟังเสียงรถแรง
รอแป๊บนึงเครื่องร้อน
รับจ่อย นะครับ
ทำได้ไง
จะดังโหดแค่ไหนครับคลิปนี้เราก็ไม่ได้ซัดกันอยู่ดีครับเอามาขู่เฉย
ลืมเติมน้ำมัน
มันก็หนาเกิน
ๆหนาเกิน
อะไรนะ
น้ำมัน
ไม่เครื่องยังไม่ร้อน
เครื่อง
ต้องร้อน
เติม E85 เครื่องยังไม่ร้อนครับมันก็เลยลืมเราไม่ได้ขี่ E85 ไงก็คือข้อเสียเราขี่ 95 ครับ
โอ้ถังมีเนียม
คนรวยครับคนรวย
ใส่ถังมีเนียมต้อง E85 แล้วเนาะ ยังไม่สุดนะเนี่ย ต้องเติม E85
ก็รวยนะครับ
มันก็สู้ไม่ได้อยู่ดีต้องรอชมดีมครับต้องรอชมดีมซูเปอร์ครับ
เฮ้ย ได้นะ เดี๋ยวไปแบบเตรียมพร้อมมาใหม่เดี๋ยวมาเสิร์ฟใหม่นะวันนี้ก็มาประกวดเฉย
อันนั้น 85อันนี้95
ๆอันนั้นละ
อันนั้น55
อันนั้นดีเซล
เอียงเหรอวะเอียง โอ้เดี๋ยวมึงก็ลองพ่อกูดีแล้ว
โอ้แย่แย่แย่
นี่ 55
ไม่ได้
ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
แบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
ไม่ได้เลยครับเลยคือ
เบิ่งดูในเกือบงอเราเช็ดแต่รถครับทุกคน <laughs> เช็ดแต่รถอ่ะดูดิ โอ้ไม่แล้วล่ะ ไม่แล้ว
เงาวิบ
สุดยอดเลย
สีขาวยังเงาอ่ะสุดไหมดูด้านหลังดูด้านหลัง อันนี้ไม่ได้แบบอันนั้นนะคือแบบจริงนะเนาะพี่เนาะ
ครับ
เงาจริง
เงาจริง
อันนี้เช็ดยังพี่
ไม่ได้โม้
ยังครับ
คุณเจอเลย <laughs> นี่ดู ต้องลองอ่ะครับต้องลอง
ต้องลองนะครับทุกคนครับของดีจริงๆครับไม่ได้โม้ครับ
โอเค
ไม่ได้คุยด้วยครับ
ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวไปชมที่แบบงานประกวดดีกว่ามาดูกันว่าจะมีรถเยอะไหมแล้วก็มีรถแข่งด้วยนะพี่นะ
ครับ
ใช่ก็ประมาณนี้เดี๋ยวว่าไปที่งานดีกว่าเนาะคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์นะครับไปแล้วนู่นรถตู้มาเลย อะไรไม่รู้ไป